สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูการ Copy ไฟล์นะครับ โดยใช้ VBA บน Excel นะครับวิธีการก็คือผมจะ Copy นะครับไฟล์ใดไฟล์หนึ่งนะครับ จากโฟลเดอร์ mylogo นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ destination นะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์ว่างๆที่ไม่มีอะไรนะครับวิธีการก็คือ ผมจะเขียนโค้ดว่านะครับ dim copy ก่อน ตามด้วย dim folder file นะครับ ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์ที่มีไฟล์อยู่นะครับ หลังจากนั้นจะเขียน dim destination นะครับ ก็คือปลายทางที่จะให้ไฟล์ไปอยู่นะครับลักษณะจะต่างกันตรงที่ว่าในตัวโฟลเดอร์ไฟล์ครับ เราจะระบุชื่อไฟล์ไว้ด้านท้ายด้วย แต่ถ้าเป็นตัว destination นะครับ destination ตัวนี้ เราจะระบุเป็นแค่ชื่อโฟลเดอร์นะครับ มันจะลงท้ายด้วย backslash นะ โอเค ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการเซตนะครับว่าเราทำอะไรกับตัวแปร copy นะครับ ก็คือ copy จะเท่ากับ create object นะครับ scripting file system object นะครับ ก็คือทำงานเกี่ยวกับไฟล์นะครับ ถัดมานะครับ เป็นบรรทัดพระเอกเลย เป็นบรรทัดเกี่ยวกับการ copy นะครับ เราจะเขียนว่า copy copy file นะครับ copy ตัวหน้าก็คือตัวแปรตัวนี้นะครับ ถัดมาเราก็เขียนว่า folder file นะครับ แล้วก็ comma destination เท่ากับ true นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูเนาะ ตอนแรก ผมจะ copy ไฟล์นี้นะครับ ตอนแรกจะไม่มีเนาะ พอกด run ปั๊บมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมีไฟล์ที่ชื่อ mylogo นะครับ มาอยู่ในโฟลเดอร์ destination นะเดี๋ยวผมกลับไป ที่โฟลเดอร์เดิมก็ยังมีอยู่เนาะ เพราะว่าเรา copy เนาะ เราไม่ได้ cut นะครับเดี๋ยวลองทำอันนี้บ้าง my logo 2 เราก็แก้เปลี่ยนชื่อ file name เนาะ แล้วก็เซฟ พอเซฟเสร็จก็รันนะครับมาดู destination เขาก็จะมี my logo 2 ตามมานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะเผื่อไปใช้ทำข้อมูลต่างๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม